นี่เป็นอีก1นรุ่นนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวยอดฮิตของวัยรุ่นวัยทำงานเลยนะครับไวัยไม่เกิน30นี่รถพวกนี้นี่เขาจะนิยมเอามาแต่งกันนะฮะหรือถ้าจะแต่งอยู่แล้วก็เอามาแล้วก็มาปรับเปลี่ยนมาปรุงแต่งอะไรหลายๆอย่างที่ ชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นสีประตู2ประตูอะไรก็แล้วแต่นะ <c oughs> เรียกว่าเป็นรถซิ่งกันเลยแหละครับนะทีนี้ไอ้รถพวกอย่างเงี้ยเนี่ยหลักเบสิกมันเลยถ้าจะเอามาแต่งมันมีอะไรนะถ้าภายนอกก็สีครับล้อยางนะครับช่วงล่างก็พวกซับเฟรมปลีกนกปีกนกนะท่อไอเสียปลายท่อนะครับอ่าเป็นสเตนเลดไหม ้าเป็นห้องเครื่องก็อืมอะไรอ่ะมีค้าโชคไหมนะเปลี่ยนปักหัวเทียนไหมเปลี่ยนสายหัวเทียนไหมเพื่อให้รถมันมีกําลังไฟที่ดีเวลาวิ่งเวลาออกตัวเนี่ยมันจะมีพละกกาลังเหลือเฟือเลยเลี้ยวแรงนะครับมหัศจรรย์เลยหรือว่าจะจูนกล่องจูนล้อมนะครับเปลี่ยนกล่องแบบที่ควบคุมการทํางานของระบบ วัฉีดเครื่องหยนต์นนะเปลี่ยนหม้อกรองไหมเปลี่ยนหม้อ,อน้ําเป็นสเตเลสไหมนะเปลี่ยนกองเปือยไหมกองก็มีหลายทรงนะครับกองเห็ดนี้นะกองตัวหนอนหรือท่อสเตเลสนี่หลักๆเลยนะครับปกติของแต่งรถซิ่งจะมีอยู่ประมาณ20-30รายการครับไอทีวีเขาเรียกว่าเป็นของที่มันเห็นชัดๆนะที่เหลือก็งานดีไซน์กันแล้วแต่ชอบนะ